บ้านที่สงบและอยู่สบายบนทำเลศักยภาพติดถนนใหญ่เทพารักษ์ ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางและการใช้ชีวิตกับที่นี่โครงการ NEORY Residence บางนาเทพารักษ์ บ้านที่ถูกออกแบบให้สวยสงบและใช้งานได้จริงทุกตารางเมตร เขาจะทำออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะ วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พามาชมโครงการ NEORY Residence บางนาเทพารักษ์จากบริษัทสวนหลวงบ้านและที่ดินจำกัดค่ะสำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการนี้อยู่ติดถนนใหญ่เทพารักษ์ช่วงระหว่างแยกคลองขุดและแยกการเคหะเมืองใหม่บางพลีอยู่เยื้องๆกับโซนตลาดเรือบินค่ะเป็นทำเลที่สามารถวิ่งเชื่อมต่อเข้าออกตัวเมืองได้ง่ายมากๆออกจากโครงการขับตรงอย่างเดียวเชื่อมต่อถนนศรีนครินทร์และถนนสุขุมวิทได้เลยหรือใครจะใช้ถนนบางนาตราดก็สามารถขับจากโครงการไปประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นและยังเป็นทำเลที่ใกล้กับแหล่งงานขนาดใหญ่อย่างนิคมอุตสาหกรรมบางพลีใกล้สนามบินสุวรรณภูมิและยังเดินทางออกต่างจังหวัดไปจังหวัดฉะเชิงเทราหรือชลบุรีได้สะดวกอีกด้วยใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็น Big C บางพลี Market Village สุวรรณภูมิ Mega บางนา โรงพยาบาลบางนา ห้า โรงพยาบาลจุฬารัตน์ สาม อินเตอร์เป็นต้นค่ะ ส่วนรูปแบบของโครงการนี้เป็นโครงการบ้านแฝดและบ้านเดี่ยว สอง ชั้น ที่นี่มีความเป็นส่วนตัวสูงด้วยจำนวนยูนิตพักอาศัยเพียงแค่ เก้าสิบเก้า ยูนิตเท่านั้น บนที่ดินโครงการขนาดใหญ่เกือบๆ ยี่สิบ ไร่ โดยเขาจะมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้งานครบฟังก์ชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาคารคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ สวนสาธารณะ โดยจะออกแบบในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกค่ะส่วนบ้านของโครงการในปัจจุบันจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง แบบบ้านด้วยกัน เนื้อที่ดินบ้านเริ่มต้นที่ สี่สิบห้าจุดสี่เก้า ตารางวา และ ห้าสิบจุดสองห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตร ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน สามถึงสี่ ห้องนอน สามถึงสี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และจอดรถได้ สอง คัน โดยโครงการนี้เขาจะใช้อิฐมวลเบา อีโคบล็อก ที่มีความพิเศษกว่าอิฐมวลเบาทั่วไปในการก่อสร้างตัวบ้านและเขายังมาพร้อมกับระบบ Home Automation และระบบรักษาความปลอดภัยที่ให้มากับตัวบ้านทุกหลังอีกด้วย ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หกจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ พื้นที่โซนแรกของโครงการคือ main gate ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้เราสามารถเข้ามาจากถนนเทพารักษ์ได้เลยนะคะ ตัว main gate ดีไซน์แยกทางเข้าออก แล้วก็มีการแยกช่องสำหรับลูกบ้านและ visitor ด้วย โดยการรักษาความปลอดภัยจะใช้เป็นรั้วกั้นไม้กระดก ลูกบ้านจะมีตัว Key Tag Access นะคะ จะเป็นการเข้าออกโครงการคล้ายๆกับ Easy Pass บนทางด่วน สามารถเข้าออกได้เลยสะดวกสบายเลยทีเดียว ส่วน Visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการเพื่อความปลอดภัยค่ะโดยทางโครงการจะมีเจ้าหน้าที่รปภพร้อมกับการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ไว้ให้ด้านหน้าโครงการ และภายในโครงการรวมทั้งหมด ยี่สิบสาม จุดค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางนะคะพอเราผ่าน main gate เข้ามาจะเจอกับพื้นที่สวนสาธารณะขนาดใหญ่ก่อนเลยค่ะ ซึ่งตัวสวนเขามีชื่อเรียกเก๋ๆว่า Neo Oasis นะคะภายในมีการแบ่งโซน มีทั้งโซนสนามเด็กเล่น ซึ่งเขาจะมีการลงเครื่องเล่นต่างๆไว้ให้ พร้อมปูพื้น อี พี ดี เอ็ม ซึ่งเป็นพื้นยางกันกระแทก เผื่อเวลาเด็กๆล้มนะคะ จะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บมาก และจะมีพื้นที่ของพาวิเลียนสำหรับการนั่งพักผ่อน โซนเดินเล่นภายในสวน และยังมีโซนที่เป็นสวนผักสวนครัวด้วยนะคะสำหรับลูกบ้านที่นำมาปลูกก็สามารถเก็บไปทานกันได้ค่ะ ติดกับพื้นที่สวนสาธารณะเป็นอาคารคลับเฮาส์สองชั้นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกค่ะ ซึ่งฟังก์ชันส่วนแรกก็คือพื้นที่โถงล็อบบี้แบบ Double Volume นั่นเอง เป็นมุมที่เราสามารถใช้รับรองแขกได้ หรือวันไหนอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งเล่นในพื้นที่โซนล็อบบี้ก็ได้ โดยในปัจจุบันพื้นที่โซนนี้จะยังคงเป็นส่วนของสำนักงานขายมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายอยู่ประจำนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้ามาชมบ้านตัวอย่างก็สามารถเข้ามาติดต่อในโซนนี้ได้เลยค่ะ เชื่อมต่อออกมาฟังก์ชันโซน outdoor ค่ะคุณผู้ชมเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ซึ่งขนาดรวมของสระจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดคูณสี่จุดห้า เมตร มีการแยกสระเด็กไว้ให้แล้วเรียบร้อย ลักษณะของตัวสระจะเป็น semi outdoor คือจะมีทั้งโซนที่อยู่ในร่ม และจะมีโซน outdoor ด้านนอกนะคะ ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้เลยค่ะ พร้อมกับพื้นที่ริมสระที่เป็น pool terrace แบบนี้ตรงนี้เขาจะอยู่ในร่ม ก็สามารถมานอนเล่นพักผ่อนกันได้ทั้งวันส่วนใครที่ต้องการใช้ห้องน้ำจะอยู่ที่โซนด้านหลัง ซึ่งมีแยกห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ สำหรับฟังก์ชันบนชั้นสองของอาคาร Clubhouse พื้นที่โซนแรกจะเป็นพื้นที่โล่งๆค่ะคุณผู้ชม ซึ่งบริเวณโถงตรงนี้เขาจะมีการรวมฟังก์ชันของห้อง Co-working Space ไว้ จัดมุมในการนั่งพักผ่อนไว้ให้สองคน หรือใครอยากจะมานั่งทำงานคนเดียวเงียบๆ ก็จะมีเป็นโซนโต๊ะบาร์ไว้ให้ ส่วนใครที่ต้องการห้องสำหรับการประชุมแบบเป็นสัดส่วนเขายังมีห้อง Meeting Room ที่กั้นแยกไว้ให้อีกหนึ่งห้องด้วย ส่วนโซนด้านในนะคะมีการกั้นเป็น partition บางส่วนและปรับฟังก์ชันให้เป็น game zone ค่ะ ซึ่งก็จะมีเครื่องเล่นไว้ให้แล้ว ตรงนี้คุณผู้ชมจะชวนเพื่อนๆมาเล่นกันก็ได้นะคะ หรือจะเป็นมุมในการพักผ่อนสังสรรค์อีกมุมหนึ่งก็ได้ค่ะ และสายออกกำลังกายมีห้องฟิตเนสไว้ให้อีกหนึ่งห้องค่ะ ห้องนี้มีการจัดอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ cardio หรือ weight training ตัวพื้นเขาจะใช้พื้นลักษณะที่มีความ soft นะคะ เพื่อลดแรงกระแทกต่างๆ โดยในการใช้งานในส่วนของห้อง Meeting Room และในโซนของห้องฟิตเนสเนี่ยจะต้องใช้คีย์การ์ดในการเข้าออกเพื่อการใช้งานค่ะ ปัจจุบันที่โครงการจะมีบ้านให้เลือกทั้งหมด สอง แบบบ้านด้วยกันค่ะ คือแบบบ้านเล็กซิงตัน บ้านเดี่ยว สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบจุดสองห้า ตารางวา ฟังก์ชันบ้าน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านสเปนเซอร์ บ้านแฝด สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น สี่สิบห้าจุดสี่เก้า ตารางวา ฟังก์ชันบ้าน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถ บ้านที่จะพาทุกคนมาชมกันวันนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวแบบบ้านเล็กซิงตันขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางเมตร เนื้อที่ดินบ้านเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดสองห้า ตารางวาค่ะ การออกแบบภายนอกของตัวบ้านเป็นสไตล์คลาสสิก X Modern ตัวบ้านจะใช้เป็นโทนสีครีมให้ความรู้สึก cozy ตัดกับโทนสีเทาเข้มและสีดำที่ทำให้มีความรู้สึกโมเดิร์นมากขึ้นค่ะสำหรับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าบ้านมาตรฐานนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าทุกหลังเนี่ยเขาจะมีการติดตั้งรั้วเหล็กรางเลื่อน powder coat สีดำมาให้ ตรงนี้เราสามารถติดตั้งมอเตอร์สำหรับการเป็นรั้วอัตโนมัติเพิ่มเองได้เลยค่ะ นอกจากนั้นจะมีการดีไซน์ตัวผนังด้านหน้านะคะ ให้เป็นแบบซอร่องเข้ากับสไตล์ของตัวบ้าน และมีการติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานมาให้ครบเลย ทั้งกล่องจดหมายเลขที่บ้าน กริ่งหน้าบ้าน และถังขยะบริเวณรั้วบ้านค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านฟังก์ชันแรกเป็นที่จอดรถค่ะ คุณผู้ชมสามารถจอดได้ทั้งหมด สอง คันด้วยกัน โครงสร้างที่จอดรถจะเป็น slab on beam นะคะ โดยจะแยกจอยออกจากตัวบ้าน ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าพื้นมีการเซ็ตตัวมากขึ้น ก็จะไม่มีรอย crack ระหว่างพื้นที่จอดรถและตัวบ้านนั่นเอง โดยในตัวพื้นที่จอดรถตรงนี้เขาจะเทเป็นคอนกรีตขัดเรียบมาให้ค่ะ จากที่จอดรถเราสามารถเข้าสู่ตัวบ้านได้ทางประตูทางเข้ารองตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาจะมีการติดตั้งตัว digital door lock ยี่ห้อฮาเฟเล่มาให้ด้วย ส่วนประตูทางเข้าหลักเราสามารถเชื่อมจากที่จอดรถเข้ามาที่เฉลียงหน้าบ้านได้เลยค่ะ โดยพื้นที่เฉลียงนี้เขาจะดีไซน์ออกมาให้มีขนาดค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้ภาพรวมของตัวบ้านดูมีความคลาสสิก และดูมีความสมมาตรมากขึ้นด้วยค่ะ พื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถปลูกเป็นไม้กระถางตกแต่งเพิ่มความร่มรื่นได้ หรือจะวางเป็นม้านั่งก็ได้ ประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านใช้เป็นบานอลูมิเนียม powder coat สีเทาเข้มนะคะ และตัวบานจะเป็น oversize ขนาดสูงถึง สองจุดสอง เมตร ลูกฟักใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสง ซึ่งจะช่วยลดทอนแสงที่จะเข้าสู่ตัวบ้าน แล้วก็ช่วยกันความร้อนเป็นการช่วยประหยัดพลังงานให้กับตัวบ้านอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ สำหรับการก่อสร้างบ้านของโครงการนี้เขาจะมีการเลือกใช้อิฐมวลเบาเป็น Eco Block นะคะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติที่พิเศษกว่าอิฐมวลเบาทั่วไปเป็นการรวมข้อดีของอิฐมอญและอิฐมวลเบาเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งจะมีทั้งความแข็งแรง มีน้ำหนักเบา ช่วยประหยัดพลังงานด้านในตัวบ้าน และการก่อสร้างในระบบนี้ยังช่วยให้เราสามารถต่อเติมได้ในอนาคตด้วยค่ะ นอกจากนั้นตัวบ้านทุกหลังเขายังมาพร้อมระบบ Home Automation และระบบกันขโมยด้านในตัวบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณการขโมย Magnetic Sensor มี ไอ พี Camera Wi-Fi Camera Smart Siren รวมไปถึงตัว Smoke Detector เพื่อความปลอดภัยของคนที่อยู่อาศัยภายในตัวบ้านค่ะ สำหรับพื้นที่โซนแรกเราเข้ามานะคะ จะเจอกับโถง Double Volume ที่เป็นโถง foyer กว้างๆ ตรงนี้เขาให้ความสูงฝ้าเพดานมาสูงถึง หก เมตรเลยนะคะ ก็เป็นการต้อนรับเราเข้าสู่ตัวบ้านด้วยความโอ่โถงค่ะ ส่วนตัวพื้นชั้นล่างเนี่ยเขาจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีครีมขนาดประมาณ หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนะคะ และบ้านทั้งหลังนะคะ เขายังมีการติดตั้งไฟแบบ แอล อี ดี Slimline ด้วย ซึ่งทางโครงการบอกว่าจะช่วยประหยัดไฟได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะสำหรับพื้นที่โถง foyer ตรงนี้นะคะ ในบ้านมาตรฐานเขาก็จะมีการกั้นไว้ให้เป็นสัดส่วน เพราะฉะนั้นในโซนนี้เราถึงสามารถทำเป็นตู้เก็บรองเท้า เป็นม้านั่งไว้ใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านก็ได้ค่ะ เชื่อมต่อเข้ามาที่โซนด้านในนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซน Common Area ซึ่งเขาดีไซน์ออกมาเป็นโถงแบบ Open Space ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีการจัดแบ่งสัดส่วนนะคะ โซนแรกตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขก เราสามารถจัดชุดโซฟาไว้นั่งรับแขกขนาดประมาณ หกถึงสิบ ที่นั่งได้เลยค่ะ เขาจะมีความเป็นสัดส่วน แล้วก็ได้ในเรื่องของความโปร่งสบายด้วย ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยเขาจะใช้หน้าต่างบานสูงนะคะ เกือบถึงฝ้าเพดานทุกบานเลย ทำให้บ้านดูมีความโปร่งสบาย แล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยค่ะ เชื่อมต่อจากโซนห้องนั่งเล่นนะคะ จะเป็นพื้นที่ห้องทานอาหาร ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โถงขนาดใหญ่ที่เราสามารถวางโต๊ะขนาดประมาณ แปดถึงสิบสอง ที่นั่งได้เลยค่ะ และจะเห็นว่าตรงนี้เขามีสเปซเหลือค่อนข้างกว้างนะคะ จะทำเป็นโซนบาร์เครื่องดื่ม หรือจะทำเป็น Coffee Station ก็ได้ และในพื้นที่ชั้นล่างตรงนี้ที่เราเห็นเป็นสเปซโล่งๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครในอนาคตมีสมาชิกในบ้านเพิ่มขึ้น ก็ยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกั้นห้องเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุเพิ่มได้ด้วยค่ะ ติดกันเป็นส่วนของห้องครัวค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีการกั้นแยกไว้ให้เป็นสัดส่วน โดยเขาจะใช้เป็นประตูบานสไลด์กระจกใสแบบนี้นะคะ ก็ทำให้บ้านดูมีความโปร่งสบาย แล้วก็ด้วยลายของตัวประตูเนี่ยก็จะเข้ากับ character โดยรวมของตัวบ้านด้วยค่ะ เชื่อมต่อเข้ามาในโซนห้องครัวเนี่ยเขาทำครัวออกมาให้มีขนาดค่อนข้างกว้างเลย ในบ้านมาตรฐานจะเป็นพื้นที่โล่งๆ แล้วก็มีการเดินงานระบบต่างๆไว้ให้แล้ว ใครที่ชอบทำครัวนะคะ ที่จะบอกว่าพื้นที่เขาเนี่ยกำลังดีเลย เราสามารถ built in เคาน์เตอร์ที่ชอบแบบนี้ได้สองฝั่งเลย จะมีพื้นที่เตรียมอาหารเยอะ ส่วนการระบายอากาศภายในห้องครัวเขามีการติดตั้งตัวหน้าต่างบานสไลด์ขนาดใหญ่มาให้แล้วหนึ่งชุด แล้วก็เราสามารถที่จะเปิดเชื่อมกับพื้นที่ซักล้างหลังบ้านได้ด้วยค่ะ ซึ่ง จุดที่ชอบของบ้านหลังนี้คือเขาจะมีพื้นที่ซักล้างที่เป็นโครงสร้างเดียวกับตัวบ้าน แล้วก็อยู่ในร่มด้วยนะคะ โดยเขาจะมีการเดินงานระบบต่างๆไว้ให้แล้ว พื้นที่ด้านนอกสามารถติดเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าได้เลย เพราะว่าขนาดค่อนข้างกว้าง และด้วยโครงสร้างแบบนี้เราไม่ต้องกังวลว่าพื้นที่ซักล้างเขาจะทรุดตัวในอนาคตด้วยค่ะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เขาเตรียมมาให้คือห้องน้ำชั้นล่างนั่นเองนะคะ จะอยู่ติดกับบริเวณโถงบันไดเลย ซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีการแยกฟังก์ชันโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สุขภัณฑ์หลักๆใช้ของ American Standard ค่ะ โดยการที่เขาเตรียมฟังก์ชันของห้องอาบน้ำไว้ให้ที่ชั้นล่างเนี่ยก็เพื่อรองรับการปรับให้เพิ่มห้องนอนชั้นล่างอีกหนึ่งห้องในอนาคตได้นั่นเองค่ะ และถ้าใครที่อยากจะได้ความเป็นสัดส่วนมากขึ้นก็สามารถติดตั้งตัว shower screen เพิ่มได้เลยนะคะ ส่วนบริเวณด้านหน้าห้องน้ำเขายังมีห้องเก็บของไว้ให้ด้วยอีกหนึ่งห้องเป็นพื้นที่เก็บของใต้บันได ซึ่งขนาดเนี่ยสามารถที่จะวางพวกกระเป๋าเดินทางหรือพวกจักรยานพับได้เก็บด้านในตรงนี้ได้เลยค่ะ บันไดที่นี่ใช้เป็นโครงสร้างเหล็กสำเร็จรูปส่วนลูกนอน ปิดผิวด้วยไม้ยางพาราประสานทำสี ตัวราวบันไดเขาจะมีให้ตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะคะ ขึ้นไปถึงชั้นสองก็เดินขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย รวมไปถึงมีการติดตั้งเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่ไว้เป็นช่องแสงบริเวณโถงบันไดด้วย ก็จะทำให้บริเวณกลางบ้านเนี่ยดูมีความโปร่งสบายมากขึ้นค่ะ และบริเวณตัวโถงบันไดเนี่ยเขาจะเพิ่มฟังก์ชันพิเศษมาให้อีกหนึ่งจุดนะคะ เป็นมุมไว้สำหรับนั่งพักผ่อนอาจจะทำเป็นม้านั่งแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครที่มีของสะสมตรงนี้ก็จะทำเป็นมุมพื้นที่สำหรับโชว์ของเพิ่มก็ได้ค่ะ สำหรับบนชั้นสองเนี่ยเขาจะปรับฝ้าเพดานมาตรฐานขึ้นมาให้มีความสูงที่ สองจุดแปด เมตร มีความโปร่งสบายมากขึ้น ส่วนพื้นจะเปลี่ยนเป็นพื้นลามิเนตลายไม้ให้ความรู้สึก cozy มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับฟังก์ชันแรกขึ้นมาปุ๊บ เราจะเจอกับ Penthouse Lounge นะคะ ซึ่งก็คือพื้นที่โถงอเนกประสงค์บนชั้นสองนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม พื้นที่โซนนี้มีจุดเด่นตรงที่เขาเชื่อมต่อกับโถง Double Volume Foyer ด้านล่างได้ด้วย ทำให้บรรยากาศในการใช้งานตรงนี้เขามีความโปร่งสบายบวกกับช่องแสงที่ได้ตรงนี้ทำให้พื้นที่ตรงนี้ถึงแม้จะเป็นกลางบ้านเนี่ยก็ดูโปร่งสบายมากขึ้น โดยเราสามารถใช้เป็นพื้นที่พักผ่อนนั่งอ่านหนังสือ Family Area หรือว่าจะเป็นพื้นที่นั่งทำงานก็ได้ค่ะ ในส่วนของห้องนอนทั้ง สาม ห้องบนชั้นสองเนี่ยเขาจะมาพร้อมห้องน้ำในตัวทุกห้องค่ะ นั่นคือเป็นข้อดีนั่นเองสมาชิกในบ้านเวลาที่เขาอยู่ในห้องนอนเนี่ยก็จะสามารถใช้ชีวิตได้แบบเป็นส่วนตัวเลย ห้องแรกที่พามาดูห้อง Master Bedroom ค่ะ ตัวห้องเป็นห้องขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นห้องนอนหน้ากว้าง เราจึงสามารถจัดแบ่งสัดส่วนได้ลงตัวนะคะ โซนแรกวางเป็นเตียงขนาด King Size ได้เลยค่ะ แล้วก็พื้นที่โซนนี้เขาจะอยู่ติดกับระเบียงในตัวด้วย ซึ่งพื้นที่ระเบียงก็ต้องบอกว่ามีขนาดค่อนข้างกว้าง ใครชอบปลูกไม้กระถาง ชอบวางชุดโต๊ะกาแฟด้านนอกตรงนี้ก็สามารถรองรับได้ และพอเขามีระเบียงตรงนี้ในตัวเนี่ยก็จะช่วยให้ด้านในของตัวห้องมีความโปร่งสบายด้วย เพราะว่ารับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะค่ะ ติดกับพื้นที่เตียง เรายังมีพื้นที่อเนกประสงค์อีกหนึ่งมุม ซึ่งเราสามารถทำเป็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่น มุมนั่งทำงานแบบจริงจังได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เป็นสเปซส่วนตัวของเจ้าของห้องค่ะ และโซนด้านในสุดนะคะ เราก็สามารถที่จะแบ่งเป็น walk-in closet ซึ่งขนาดของห้องแต่งตัวตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลย อยากจะขยับให้กว้างกว่านี้ หรืออยากจะได้ไซส์ประมาณนี้ ก็แล้วแต่การใช้งานนะคะ ซึ่งพื้นที่เราก็สามารถ built in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่พร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งได้เลย และในโซนที่อยู่ติดกันจะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งห้องน้ำ Master Bedroom จะมีความพิเศษกว่าห้องน้ำห้องอื่นๆ คือเขาจะมีการกั้นตัวห้องอาบน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยตัว Shower Screen และได้ตัวอ่างล้างมือขนาดใหญ่ไซส์พิเศษค่ะ มาดูในส่วนของห้องนอนรองกันบ้างค่ะ ทั้งสองห้องเนี่ยเขาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะอยู่แยกจากโซนของ Master Bedroom เลย ห้องแรกจะเห็นว่าขนาดพื้นที่ใช้สอยด้านในสามารถอยู่ได้แบบสบายๆเลยค่ะคุณผู้ชม มีพื้นที่สำหรับวางเตียงขนาด Queen Size หรือจะ King Size ก็ได้ และด้านข้างก็มีมุมให้เราวางโต๊ะทำงาน แล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้าได้เลย พร้อมกับห้องน้ำในตัวที่มีมาให้แล้วด้วยนะคะ ซึ่งขนาดก็กำลังดี ค่อนข้างกว้างใช้งานได้สะดวกแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ และห้องนอนรองอีกห้องหนึ่งจะอยู่ติดกับบริเวณโถงบันไดค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้เขาจะมีขนาดที่กระทัดรัดลงมาหน่อย อยู่คนเดียวกำลังดีค่ะ วางเตียงเดี่ยวได้และมีพื้นที่ไว้วางโต๊ะทำงาน ตู้เสื้อผ้าได้ ห้องนี้จะได้ช่องแสงขนาดใหญ่มาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับประตูบานสไลด์ แต่ด้านนอกเขาจะมีตัวราวกันตกไว้ให้แล้ว ทำให้ห้องดูมีความโปร่งสบาย แล้วก็เปิดระบายอากาศได้ดีด้วย และเขามาพร้อมห้องน้ำในตัวนะคะ ก็ทำให้การอยู่อาศัยในห้องเนี่ยสะดวกสบายและเป็นส่วนตัวสำหรับห้องนี้ถ้าใครไม่ปรับเป็นห้องนอนนะคะ ก็ยังสามารถใช้เป็นฟังก์ชันอื่นๆได้แล้วแต่เราเลยไม่ว่าจะเป็น home theater ห้องพักผ่อน หรือถ้าใครมีน้องหมาน้องแมวอยากให้เขามีห้องเป็นส่วนตัว ก็สามารถใช้ห้องนี้ได้เลยค่ะ สำหรับโครงการ NEORY Residence บางนา-เทพารักษ์เป็นโครงการสำหรับคนที่กำลังมองหาซื้อบ้านติดถนนใหญ่เทพารักษ์ไม่ต้องขับรถเข้าซอย ทำงานอยู่ในย่านนิคมอุตสาหกรรมบางพลี สนามบินสุวรรณภูมิ ด้วยตัวทำเลเนี่ยทำให้เราสามารถขับรถไปทำงานได้ง่าย และด้วยความติดถนนใหญ่นะคะทำให้เราวิ่งเข้าออกตัวเมืองได้สะดวกเชื่อมต่อถนนศรีนครินทร์ ถนนสุขุมวิท ถนนบางนาตราด หรือจะวิ่งออกต่างจังหวัดก็สะดวกค่ะ สำหรับฟังก์ชันของตัวบ้านเขาออกแบบมาเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นครอบครัวไปจนถึงครอบครัวขนาดกลาง สมาชิกในบ้านประมาณ สี่ถึงห้า คนกำลังอยู่สบายค่ะ และสำหรับบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุเป็นสมาชิกในครอบครัว โครงการนี้ก็สามารถรองรับได้ ตั้งแต่ตัวบ้านแฝดที่เขามีห้องนอนชั้นล่างไว้รองรับแล้ว ส่วนตัวบ้านเดี่ยวเราก็ยังสามารถที่จะกั้นห้องเพิ่มเติมได้ เพราะว่าเขามีสเปซค่อนข้างเยอะบวกกับตัวโครงสร้างที่ใช้เป็นระบบ conventional จึงสามารถที่จะทุบเจาะต่อเติมได้ง่าย และยังได้ในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องวัสดุ เพราะที่นี่จะใช้เป็นอิฐมวลเบา Eco Block นะคะ รวมไปถึงระบบต่างๆที่ให้มากับตัวบ้านทั้งพวกระบบรักษาความปลอดภัย แล้วก็ Home Automation ค่ะ นอกจากนั้นยังเหมาะกับคนที่กำลังมองหาความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัย เพราะโครงการนี้เขามีแค่ เก้าสิบเก้า หลังเท่านั้น มาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางที่มองว่าฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยก็น่าจะเป็นฟังก์ชันที่เราได้ใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ การออกแบบมีสไตล์ที่เป็นความคลาสสิกผสมผสานกับความโมเดิร์นทำให้ vibe โดยรวมของตัวโครงการนี้มีทั้งความหรูหรามั่นคง แล้วก็ยังอยู่ในความที่เข้าถึงได้ค่ะ สำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้จะอยู่ที่ หกจุดห้าเก้า ล้านบาท ค่าส่วนกลาง ห้าสิบห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือน ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือถ้าใครที่อยากจะโทรเข้าไปสอบถามข้อมูล สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งแปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ NEORY Residence บางนา-เทพารักษ์ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะอ่านแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม Facebook Fanpage HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี หรือจะเข้าไปดูเป็นคลิปสั้นๆก็ได้ที่แอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ สำหรับวันนี้กิมและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ